สวัสดีครับ ดราก้อนวัน Channel TV ครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ 2560 วันนี้ ฝนตกนะครับ เป็นตอนเย็นๆนะครับ บ้านผมเอิ้นว่าฝนตกลิ้นนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับแปลเป็นภาษาไทย ถ้าเป็นภาษาของจังหวัดเลยนี่คือฝนตกลินแซงแซะนะครับ ก็คือตกไม่แรงนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ ตกแรงอยู่นะครับ อากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ ก็ คิดว่าจะทำเมนู อาหารเย็นอะไรดี ทำไอ้นี่ดีกว่า จะพามาดูในบ้านนะครับ บ้านก็โลกลก เมนูวันนี้คือ นี่ครับผม แกงหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ ตรงหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย หน่อนี้ผมซื้อมาเมื่อวานนะครับ ที่ตลาดอำเภอหนองหิน หน่อเดียวนี่23 บาทนะครับ23 บาท ก็นู่นแหละ น่าจะกินได้ประมาณสัก 2-3 ครั้ง <laughs> กินคนเดียว แล้วก็ ผมจะมีอันนี้ น้ำใบย่านางนะครับ คั้นสดๆมาแล้วนะครับ ถุงละ10 บาท นี่เห็นไหม ซื้อมา2 ถุงเลย ก็จะมี ใบแมงลัก แท้แน่โอ้เอาไปใส่แกง นี่ก็จะเป็นปลาร้านะครับ อย่างละ1 กิโล ปลาร้าต้มสุกกับปลาร้าใส่แกงนะครับ ปลาร้าใส่แกงนี่กิโลละ50 บาท ส่วนปลาร้า ทำส้มตำที่ต้มสุกแล้วเนี่ย30 บาทต่อ1 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปอกเปลือกหน่อไม้แป๊บนึง แล้วก็จะมา present การทำแกงหน่อไม้แบบบ้านๆสูตรของ ดราก้อนวัน Channel TV นะครับ รอแป๊บครับ นี่ครับพี่น้องครับไวเหมือนโกหก และแล้วหน่อไม้ก็ โดนปอกเปลือกขาวจั๊วะนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ต่อไปก็เป็นการแปรรูปนะครับ เห็นไหมครับ ขาวจั๊วะเลย นี่ คือหน่อไม้ราคา23 บาทนะครับ ต่อไปก็ สับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ก็ชอบแบบไหนก็ ทำเอานะครับ ผมชอบชิ้นใหญ่ๆ แต่ว่าชิ้นใหญ่ๆนี่จะมีข้อเสียหน่อยคือ เวลา เราต้มเพื่อไล่ความขมเนี่ยเราจะต้องต้มนานๆนะครับ แต่ถ้าทำชิ้นเล็กๆเนี่ย ก็ มันจะจืดเร็วนะครับ ต้มไม่นาน แต่ข้อดีคือเวลากินเนี่ยกินเต็มปากเต็มคำนะครับ ชิ้นใหญ่ๆชอบชิ้นใหญ่ วันนี้อากาศดีนะครับฝนตก คาดว่าตอน เย็นๆเนี่ยก็คงจะ หลับสบายนะครับ โอ้ ถ้าจะกรอบนะเนี่ย เป็นการทำแบบบ้านๆนะครับทำง่ายๆไม่มีพิธีรีตองนะครับ แกงหน่อไม้นะครับสูตรบ้านๆสูตรของผมเองครับ ดากอนวันชาแนลทีวีครับ นี่ท่านผู้ชมครับ จากแปรรูปเสร็จแล้วนะครับ สับเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่หม้อเพื่อต้ม ไล่ความขมออกนะครับ น้ำใส่เข้าไป ใส่เตาแก๊สนะครับ จะต้มไล่ความขมประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ โอ้บรรยากาศข้างนอกก็ สวยงามนะครับฝนตก บรรยากาศดีนะครับบ้าน ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ ต่อไปก็เราก็รอให้ หน่อไม้นี่สุกนะครับ ท่านผู้ชมครับ ในระหว่างที่เรารอให้หน่อไม้มัน จืดเนี่ยนะครับ ที่ว่าเราต้มไล่ความขมเนี่ย ช่วงเวลาระหว่างรอผมก็จะไปหาผัก ที่ริมรั้วนะครับ อย่างเช่นผักชะอมผัก อะไรอย่างเงี้ยมาใส่แกงหน่อไม้นะครับ เดินถือกล้องออกไปไม่ได้นะครับเพราะว่าฝนตกก็ตั้งกล้องไปตรงนี้ละกัน นี่เห็นไหมครับ ยอด อวบๆใหญ่ๆเลยเห็นไหม ผักชะอมโดนฝนนะครับ ที่นี่เรียกผักชะอมนะครับ ผักขา หรือว่าผักเนา เขาก็เรียกนะครับ ที่อื่นเรียกอะไรกันบ้างครับ ไว้ใส่แกงหน่อไม้ยอดใหญ่ๆเลย ครับท่านผู้ชมครับ พอดีผมต้มหน่อไม้ไว้เพื่อที่จะให้หน่อไม้มันจืด ต้มไล่ความขม ปรากฏว่าแก๊สหมดครับ <laughs> ผมก็เลยเปลี่ยนแผน ตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะครับ นี่ ผมเอา มาใส่หม้อหุงข้าวแทนนะครับเห็นไหม ร้อนได้เหมือนกัน <laughs> นี่ เป็นไงล่ะ ตอนนี้ก็ จะตำน้ำพริก ก็คือ ตำพริกเนี่ยเพื่อที่จะใส่ในแกงหน่อไม้นะครับ เราก็เอา เกลือนะครับเห็นไหม เกลือ ใส่ลงไปในครก เพื่อที่จะ ให้มันละเอียดเร็วขึ้นนะครับ นะครับ แล้วก็ตำ พริกนะครับ แล้วก็ใส่ลงในหม้อเลยนะครับ โอ้วันนี้ทุลักทุเลมากเลย ฝนก็ตก แก๊สก็หมด ภาวนาว่า ไฟอย่าดับแล้วกันนะครับ ถ้าไฟดับนี่เป็นเรื่องเลย โอ้ย เมื่อกี้ผมซอย หอมแดงลงไปแล้วนะครับ ก็ เราก็จะใส่ ไอ้นี่นะครับ ชะอมนะครับ นี่ นะครับชะอม ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ จะมีชูรสนะครับ แล้วก็จะมีน้ำปลาร้านะครับ ก็เครื่องปรุงพวกนี้นะครับก็ใส่ตามชอบนะครับ ใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะครับอันนี้ก็ใส่เยอะก็จะเค็มเยอะนะครับเป็นน้ำปลาร้า ส่วน แมงลักนะครับก็ใส่ สุดท้ายนะครับ ก็ง่ายๆนะครับแค่นี้เองนะครับ ปิดฝาไว้ก่อน ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมก็ใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับใส่น้ำปลาร้าใส่ แมงลักใส่ชูรสนะครับ ก็ เป็นอัน เสร็จนะครับแกงหน่อไม้นะครับเห็นไหมครับ ต้องขออภัยนะครับฉุกละหุก ทั้งแก๊สหมดทั้ง แมงเม่าเริ่มอาละวาดแล้ว ก็ คงไม่ได้กินให้ดูนะครับ เมื่อว่าวันนี้ไม่สะดวก ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับดราก้อนวัน Channel TV ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ